สวัสดีค่ะ ครูนกมาดามสมิธสอนมือใหม่ขายออนไลน์มาแล้ว วันนี้นะคะปลดล็อกแน่นอนสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยกลัวการขายเพราะว่าไม่อยากโดนปฏิเสธนะจ๊ะนะจ๊ะไลฟ์นี้นะคะ จะปลดล็อกคุณไปตลอดกาลค่ะ ขออนุญาตแชร์ก่อนค่ะ ขออนุญาตค่ะ สักครู่นะคะ สวัสดีนะคะทุกท่านที่เข้ามา ขออนุญาตแบ่งปันไลน์นี้ออกไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อายุมั่นขวัญยืนอายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปี
ขออนุญาตแชร์แป๊บบอกเลยฟังไลฟ์นี้จะไม่กลัวคำปฏิเสธ
ดีจงเข้ามา
ไม่กลัวใครจะปฏิเสธ
หวัง ความหวัง
แบบว่าคำว่า no เหรอ ไม่มีผลกับฉันหรอก
ได้ปียิ่งใหญ่
นะเออขออนุญาตแชร์แป๊บ
เราสิ่งที่อายุเอีย
สิ่งนี้หัวใจ
จะทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวย
คุณขอให้รวย
ปีนี้ปีของเราทุกอย่างต้องไปได้สวยเฮงเฮงรวยรวยตลอด
สวัสดีจ้า คนเก่ง
เฮ้
ขออนุญาตแชร์ก่อนนะ
เฮ้ ปีนี้ปีของเราเขาเป่าในทุกประตูทั้งรวยและ
ขอบคุณค่ะ คนชมก็สวยค่ะ
ปีใหม่ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้
แต่งสิจ๊ะ แต่งก็สวยทุกคนเลยจ้ะนะคะ ถ้าถอดขนตาออก ลบเมคอัพออกก็เหมือนเหมือนเหมือนผู้หญิงปกติธรรมดาเลยนะคะ เออ
ใช้
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะจ๊ะ
ทุกอย่างขอไปได้สวย
ออกกล้องก็ต้องแต่งนิดนึง ไม่งั้นมันจะซีดมันจะเซียว
เม็ดทองให้ไหลมาเทมาให้รวยกันล้นฟ้ามั่งมีล้นพ้นนอนหลับได้ทองตื่นมาหายจนเพียงเพียง จงรวยทุกคน
วันนี้จะมาสั้นๆนะคะ เพราะว่าครูนกจะไปแบ่งปันที่แอปใหม่นะคะ Clubhouse นะจ๊ะ ขอนัดแชร์อีกที่หนึ่งแล้วไปละจ้า และเริ่มเลยไม่ได้ไปไหนหรอก เออ โอเคนะ อ่ะ ไป เชิญ พอแล้วไม่แชร์แล้ว แชร์เยอะเดี๋ยวคนรู้เยอะ อ้าว ครูนกนิสัยไม่น่ารัก ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูไลฟ์สดแล้วก็เข้ามาดูย้อนหลังทั้งหลายร้อยคนนะคะ อ่ะ เบาเพลงแล้วเริ่มเลย วันนี้นะคะ เราจะมาแบ่งปันคนที่ไม่ชอบการขายหนึ่ง ครูนกเคยเป็นคนคนนั้น เป็นคนที่ไม่ชอบการขาย แต่เราไม่รู้เลยนะว่าจริงๆอ่ะเราขายอยู่ทุกวันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นขายแรงงานขายเวลา ครูนกก็เป็นแม่บ้านเป็นคุณแม่เลี้ยงลูกคุณแม่ก็ขายเวลาของฉัน ขายอ่ะเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเราอยู่กับการขายเป็นโดยเนื้อแท้หลายๆคนแบบหนูไม่ชอบการขายหนูกลัวการขายเพราะว่าหนูไม่ชอบงอคนหนูกลัวเขาปฏิเสธอ่ะฟังอะไรนี้เธอจะแบบว่าขายได้ทุกอย่างสักกระเบือยันเรือรบเพราะว่าการขายเปลี่ยนที่จิตตั้งต้นเลยนะเราไม่ได้ขายเพราะว่าเราจะไปขอใครโอเคปะคะข้อแรกก็แพงละแก การที่เราไปขายให้เราคิดว่าเราไม่ได้ไปขอใครทุกๆการซื้อการขายทั้งสองฝ่ายได้ผลประโยชน์ร่วมกันโอเคไหมคะฝ่ายขายก็คือได้ ได้เงินเป็นค่าตอบแทน ฝ่ายซื้อก็คือได้รับการแก้ปัญหา ถ้าลูกค้าไม่ซื้อไม่ผิดนะ หลายๆคนคือแบบเขาหนูขายหนูต้องขายได้ร้อยทั้งร้อยไม่ มันเป็นแบบนั้นก็ได้ แต่คุณต้องรู้ไงว่าคุณจะทำยังไงให้ลูกค้าต้องการ ให้ลูกค้าเห็นว่าสิ่งที่คุณขายสามารถแก้ปัญหาให้เขาได้ อย่าคิดเป็นแบบว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า don't take it too personal หลายๆคนอะ กลัวการขายกลัวการถูกปฏิเสธ เพราะว่าเอาไปคิดคิดเยอะว่าแบบเฮ้ยแก ลูกค้าปฏิเสธฉันอะลูกค้าไม่ชอบฉันหรือเปล่าวะไม่ใช่ แล้วแบบแล้วทำไมเขาบอกว่าไม่ให้ขายเพื่อนกลัวเสียเพื่อนก็เพราะว่าคุณ take it too personal ไงเพราะคุณเอาเอาเรื่องงานไปปนกับเรื่องส่วนตัวขายก็คือขายปะคือแบบว่าเฮ้ยเพื่อนไม่ซื้อแล้วไปโกรธเพื่อนไปซื้อเนี่ยแหละมันเลยทำให้เสียความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าอย่าอย่าไปขายคนรู้จักก่อนให้ขายคนไม่รู้จักก่อนเพราะเป็นเหตุนี้แต่ต่อไปเนี้ยคุณรู้แล้วคุณขายทุกคนที่คุณรู้จักได้เลยเพราะว่าขายก็คือขายขายคือการให้ขายคือการแก้ปัญหาที่ลูกค้าไม่ซื้อเราจำไว้ว่าลูกค้าไม่ได้ไม่ชอบเรานะลูกค้าไม่ได้ไม่ชอบเรานะสวัสดีค่ะพี่ทิพวรรณสวัสดีค่ะเพราะฉะนั้นจำไว้นะถ้าเป็นนักขายหนึ่งเลยเราไม่ใช่เราเราไม่ได้ไปเอาอะไรกับใคร นักขายที่ดีคือนักช่วยนักขายที่ดีคือผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่นักขายที่ดีคือนักแก้ปัญหาตัวยงที่ไหนมีปัญหาที่นั่นมีเงินจำไว้ที่ไหนมีปัญหาที่นั่นมีเงินอย่าจำว่าเฮ้ยมีปัญหาจะไม่ไปฉันกลัวปัญหาบอกเลยแหล่งเงินมันเกิดจากการแก้ปัญหาของคนอ่ะอย่างเช่นผู้หญิงนะคะผู้หญิงก็ต้องการมีผิวผิวสวยใสถูกไหมคะ ทำไมครีมถึงขายดีขายดีก็เพราะว่าครีมมันมาแก้ปัญหาจุดด่างดำริ้วรอยหน้าเหี่ยวหน้าไหม้เห็นไหมที่ไหนมีปัญหาที่นั่นมีเงินเพราะนั้นถ้าคุณอยากจะเป็นนักขายที่มียอดขายแบบมันลืมบะหึ่มบะลืมมะหึ่มกรุณารู้ไว้ว่าเราเป็นนักแก้ปัญหาที่ดีที่สุดในโลกโอเคไหมคะอ่ะไปเก็บคิวเองนะแพงมากหนักมากไรนี้จะมาสั้นๆนะคะ แล้วเราจะทำไงไม่ให้หนูกลัวการปฏิเสธก็หนูก็อย่าคิดว่าเขาไม่ได้ชอบที่ตัวหนูสิ เขาไม่ได้ไม่ชอบที่ตัวหนูลูกค้าที่แบบว่า ไปเคาะประตูหรือว่าโทรไปนัดไม่เอาอ่ะไม่ต้องมา เขาอาจจะพูดด้วยเสียงแบบนี้เพราะเราไม่รู้ว่าแต่ละวันลูกค้าคนนั้นเขาเจอเหตุการณ์อะไรมามั่งเขาอาจจะอยากพักผ่อนเราอาจจะโทรไปผิดเวลา เวลาและโอกาสมันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่เขาจะรับนัดเราหรือที่เราจะเข้าไป present สินค้าหรือตอนนี้เขายังไม่ได้ต้องการสินค้าตัวนั้นเขาไม่ได้ไม่ชอบเราจำไว้นะที่รักที่เราไป hurt อ่ะเพราะว่าแบบ ลูกค้าไม่ชอบฉันแน่เลยฉันไม่เก่งแน่เลยมีแต่ตัวคุณเองอ่ะไปตอกย้ำตัวคุณเองว่าที่ลูกค้าไม่เอาเพราะลูกค้าไม่ชอบฉันลูกค้าฉันฉันไม่สวยไงฉันเลยไปขายสินค้าไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วจ้ะเพราะเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือณตอนนั้นคุณลองกลับไปอีกทีสิเขาอาจจะต้องการก็ได้เพราะฉะนั้นเวลาและจังหวะและโอกาสโอเคป่ะเราต้องรู้จักกาลเทศะไม่ใช่แบบพอเขาปฏิเสธเหี่ยวพอลูกค้าปฏิเสธเหี่ยว รู้ไหมคะ อัตราสิบต่อหนึ่ง คุยไปสิบคนเขาอาจจะปฏิเสธสิบคนแล้วไปเอาคนที่สิบเอ็ดก็ได้ถ้าคุณเหี่ยวตั้งแต่คนแรกแล้วคุณจะไปเจอทองคำได้ไงถูกปะขุดบ่อทองคำขุดบ่อทองคำขุดไปสิบและ อีกจึกเดียวถึงแต่คุณเลิกก่อนเพราะคุณเหี่ยวแบบเนี้ยก็ไม่ได้บางคนเหี่ยวตั้งแต่จึกแรกแล้วไม่ได้ค่ะถ้าไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรนะถ้าคุณหมดแรงตั้งแต่ก้าวแรกคุณก็ไม่มีทางไปถึงบันไดขั้นสูงสุดอะไม่มีทางไปถึงจุดหมายปลายทางเพราะฉะนั้นอย่าเอาคำปฏิเสธมาทำให้ตัวเองห่อเหี่ยวอย่าเอาคำปฏิเสธลูกค้าไม่ได้ว่าเราโอเคป้าลูกค้าเขาไม่ได้ต้องการแค่นั้นเลยคิดแค่นั้นเลยอ๋อตอนนี้พี่คนนี้เขาแบบครีมเก่าเขายังไม่หมดอะเนาะเขาเลยยังไม่เอาครีมเราสวัสดีค่ะครูอ้อยเฮ้ยตอนนี้แบบจะขายกาแฟอะขายชากาแฟ สวัสดีจ้ะครูอ้อยคนสวย พี่คะเนี่ยกาแฟลดน้ำหนักนะคะเราก็ไม่ได้ไปดูรู้ป่ะนักขายที่ปิดการขายไม่ได้เพราะเราไม่ได้ไปดูโปรไฟล์ลูกค้าก่อนลูกค้าแม่งหุ่นดีกว่าเราอีกสึกไปบอกว่าแบบพี่คะหนูมีสินค้าตัวนี้คือคือเราจะเปิดบิลตัวนี้ไงเออคุณนกเข้าใจมือใหม่จะเป็นแบบนี้คุณนกเข้าใจขอบคุณค่ะคุณนกเข้าใจมือใหม่แต่นักขายกับนักปิดการขายต่างกันที่นักปิดการขายจะทำการบ้านก่อนออกไปขายนะคะส่วนนักขายก็จะท่องบทท่องสคริปต์เฮ้ยฉันมั่นใจสินค้าฉันดีโอ้เอแต่ไม่ได้ดูโปรไฟล์ลูกค้าเลยอ่ะคุณเคยได้รับ message ไหมเออรู้จักใครที่แบบว่าต้องการลดความอ้วนอันนี้เหวี่ยงมากคือแบบหวานเยอะไปยังไงก็ขายไม่ได้ เออโอเคป่ะทีนี้นักปิดการขายนะเราต้องทำการบ้านก่อนออกไปขายไม่ว่าจะเป็นลูกค้าทักมา inbox แวะเข้าไปดูโปรไฟล์นิดนึง อ๋อลูกค้าคนนี้หน้าเป็นสิว เขาจะมาซื้อชาเหรอ เขาจะมาซื้อกาแฟเหรอให้เขาดื่มชาดีกว่าจะได้ผิวสวยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะเนี่ยคือนักปิดการขายส่วนนักขายก็จะบอกเออขายเลยเขาทักอะไรมาขายเลยเราแวะไปดูโปรไฟล์เขานิดนึงโอเคไหมเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เสียเวลาเยอะหรอกนะถ้าอยากปิดการขายได้ร้อยทั้งร้อยต้องเป็นแบบนี้แล้วก็อย่าเหี่ยวจำไว้ว่าทุกครั้งที่ลูกค้าปฏิเสธ เขาไม่ได้ไม่ชอบเรา เขาไม่ได้ไม่ชอบสินค้าเราด้วยเพราะเขายังไม่เคยลองเราคิดไปเองเฮ้ยแม่งลูกค้าปฏิเสธสิบคนแล้วไม่ทำแล้วแบรนด์เนี้ยโหแม่งไม่ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าเราไปไม่ถูกเวลาและโอกาสแค่นั้นเองตอนเนี้ยตอนที่เราเข้าไปแล้วแบบเอ้ยพี่คะวันนี้นะคะหนูมีครีมอ่ะสมมติขายครีมเมื่อกี้ขายกาแฟแล้ว เราไม่ได้ดูเลยนะว่าหน้าลูกค้าผิวเขาดีหรือยังผิวเขาดีกว่าเราแล้วเรากระแดะไปแบบว่าคือบางคนคุณนกเคยเป็นแต่ไม่ใช่ว่าคนที่ผิวไม่ดีจะขายสินค้าบำรุงให้คนผิวดีกว่าไม่ได้นะไม่ใช่คิดแบบนั้นคุณนกเคยแบบเคยเป็นแบบนั้นก็เลยมาแบ่งปันแบบโอ้ยแม่งพี่คนเนี้ยหน้าเขาใสกว่าฉันอีกอะแล้วฉันจะไปขายครีมให้เขาได้เหรอวะไม่เลิกคิดไปเลยแบบนั้นเมื่อก่อนคิดแบบนั้นเพราะคุณนกเป็นคนที่มีสิวตลอดเวลาเลยไม่ค่อยจับเมื่อก่อนนะจะไม่ค่อยจับไอ้พวกครีมบำรุง จะจับแบบว่ารักษาสิวหรือว่าแต่งหน้าโบ๊ะไปอะไรเงี้ยแต่พอมาเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเรียนรู้การขายเพิ่มมากขึ้นเฮ้ยเรามีวิธีพูดให้มันจี้จุดเจ็บเราต้องฟังเขาก่อนไงเราต้องครูถึงบอกว่านักปิดการขายเขาจะไปทำจะไปทำการบ้านก่อนโอเคไหมคะก็จะไปดูอ๋อพี่คนนี้เขาแบบว่าเฮ้ยหน้าเขาดีนะเว้ยหน้าเขาดีกว่าฉันอีกแต่เขามีริ้วรอยอะไรเงี้ยอ้าวเข้าเป้าละจ้าอะไรเงี้ยเราจะได้รู้จุดที่จะไปพูดให้เขารู้ว่าเฮ้ยสินค้าเรามันจะแก้ปัญหาอะไรได้ สรุปเลยนะที่เขาปฏิเสธเพราะเขาไม่รู้ว่าถ้าเขาซื้อไปอ่ะมันจะช่วยอะไรเขาที่เขาปฏิเสธเพราะเขายังไม่ต้องการ ที่เขาปฏิเสธเพราะเขายังไม่เห็นความคุ้มค่าเพราะฉะนั้นสามข้อเนี้ยคุณต้องไปทำให้ลูกค้ารู้สึกให้ได้เลิกคิดไปเลยว่าที่ลูกค้าปฏิเสธเพราะว่าฉันไม่สวยที่ลูกค้าปฏิเสธเพราะว่าฉันดูไม่ดีที่ลูกค้าปฏิเสธเพราะว่าสินค้าฉันไม่ดีที่ลูกค้าปฏิเสธเพราะว่าเขาไม่ชอบฉันไม่ได้เกี่ยวเลยจ้ะ ไม่เกี่ยวเลยจ้ะประเด็นประเด็นนี้ตกไปเพราะฉะนั้นอย่าเฮิร์ตอย่าเหี่ยวอย่าหมดแรงทำต่อไปสิบต่อหนึ่งบางครั้งเราทำไปยี่สิบอ้าวอาจจะมาทีเดียวห้าคนติดต่อกันเลยก็ได้โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นอย่าขุดบ่อทองจนกว่าคุณจะเจอทองโอเคไหมวันนี้ไปแล้วนะคะ love you ทุกคนขอบคุณสำหรับทุกๆการชมการแชร์การเชียร์เดี๋ยวสี่ทุ่มครึ่งครูนกจะไปแบ่งปันสายฝอนะคะอยากรู้เกี่ยวกับชีวิตไทยในต่างแดนชีวิตเมียฝรั่งเป็นยังไงไปที่ Clubhouse นะคะห้องเมียอินเตอร์ที่เธออยากรู้เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะคะวันนี้ไปแล้ว love you จ้า